สาวๆที่ขี้อายฟังทางนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ขี้อายขี้เขินเวลาทำการบ้านกับแฟนเนี่ยนะครับ หลายคนมาถามผมว่าจะทำยังไงให้เลิกเขินอาย หรือผู้ชายเนี่ยชอบหรือเปล่าเวลามีอะไรกันแล้วผู้หญิงมีลักษณะเขินอาย ไม่กล้ามอง ไม่กล้าดูปิดตาอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกเลยถ้ามันเป็นจริตกิริยาตอนที่เรามีอะไรกันใหม่ๆนะ อย่างเช่นเราเป็นแฟนกันแล้วเพิ่งจะมีอะไรกันครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3เนี่ยความเขินความอายอ่ะมันเป็นตัวกระตุ้นเร้าความอยากให้ผู้ชาย มันทำให้ผู้ชายเนี่ยแสดงสัญชาตญาณการเป็นฝ่ายรุกการเป็นไอ้สิงโตหนุ่มเสือร้ายเนี่ยออกมา เพราะว่าผู้หญิงเวลาเขินอาย เวลากระบิดกระบวยเวลาปฏิเสธเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับมันดูเชิญชวน มันดูต้องตาต้องใจดูเร้าใจให้ผู้ชายอยากทำอะไรมากขึ้นไปกว่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคบกันมาแบบ 6 เดือน ปีหนึ่ง2 ปีแล้วยังเขินอายอยู่ อันนี้ไม่น่ารักแล้ว อันนี้จะดูน่าเบื่อจะดูเหมือนเราเป็นผู้หญิงที่เยอะเกินไปนะครับดังนั้นจะต้องปรับตัวต้องแก้ปัญหาการเขินอายให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะจัดแสงในห้องให้มันสลัวขึ้นเซ็กซี่ขึ้น หรือคุณอาจจะหาวิธีการที่แบบท่ารักที่ไม่ต้องหันหน้ามองเขาตรงๆนะฮะใครอยากเรียนรู้วิธีการเทคนิคเหล่านี้มาเรียนกับผมได้ในคอร์สออนไลน์ Best Advance จะมีบทเรียนหนึ่งสอนให้คุณได้เรียนรู้การเป็นผู้หญิงฝ่ายรุกกับการเป็นผู้หญิงฝ่ายรับจริตเวลาแสดงออกเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง และทำยังไงที่จะมัดใจให้ผู้ชายหลงคุณอยากมีอะไรกับคุณบ่อยๆ จนแบบว่าไปไหนไม่รอดนะครับสนใจทักมาที่ Line @tranervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ